เสด็จสู่ท้องพระโรงแล้ว ผู้ชมที่เคารพรักท่านครับนี่คือมาตรฐาน ของการแสดงด้านหน้าเวทีของอดิเทพฟ้ารุ่งที่เราอนุรักษ์เอาไว้ด้วยการรำ การร้องนะครับ ให้สมแบบ เป็นแม่ไม้ ริเกไทย กราบขอบพระคุณ ให้คณะกรรมการวัดมูลเหล็กนะครับที่ให้ความเมตตากับทีมงานการแสดงของอดิเทพฟ้ารุ่งนะครับ
ภูดิน ปิ่นปก เอ่ยพระศกนิกรสถาพร พร้อมพรัง เอ่ย ดังมันหมาย มงคลดลเบิก เอ่ยเลิกที่ชัย ราคาใคร เสด็จมาเอ่ย หน้าพระโรง ทหารข้าทั้งหลาย ในยามนี้เรานพดล เป็นกษัตริย์องค์ใหม่แห่งเทพราช หากประชาชนหรือใครต้องการเข้าเฝ้าเรา ก็เล็งนำพวกเขาเข้ามาเถิด
มีแขกบ้านแขกเมืองต้องการมายนต์ชม องค์กษัตริย์องค์ใหม่พระเจ้าค่ะ
เดี๋ยวเก้ากระหม่อมจะออกไปต้อนรับเองพระเจ้าค่ะ เขาว่ามีแขกบ้านแขกเมืองมา เออเออ
สวัสดีค่ะ
เออ
เออ
รูปรูปร่างคุ้นๆนะเนี่ย
อ๋อโอ้อุ้ยจะมาคุณจะใดอะอีน้องเพิ่งมากับเจ้า
อะทำไมสำเนียงแปลกๆอะจ๊ะน้อง
อ๋ออีน้องไม่เป็นคนเหนือกับเจ้า
เป็นคนเหนือแล้วเนี่ย
อีน้องคนเหนือ
โอ้พี่ไม่เคยเจรจากับคนเหนือแล้วเราจะคุยกันรู้เรื่องไหมเนี่ย
อ๋ออีแล้วอีปี้คนที่ไหน
อ๋อคนที่ไหนที่ไหนพี่ก็ปี้ทั้งนั้นแหละ
เออไม่ใช่จานไม่ใช่จาน
โอ้ยเวลาปี้เนี่ยพี่ไม่อ่านเลยพี่ปล่อยพูดพูดพูดเลย
โอ้ยอีปี้อู้บดจ้างเนี่ย
ไม่ต้องจ้างเลยเดี๋ยวพี่ปี้ให้ฟรีๆเลย
จริงก่อเอาสิเอา
เอ้ย อะไรเนี่ย
อีปี้ก็พูดอู้เล่นอยู่นั่นแหละ
ยาวเล่นยาวเล่นแค่นี้
เออ
อะอะไร
โอ้ยอย่าจับค่ะ
ทำไมจับไม่ได้
เออจะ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 
ทำไมล่ะ
โอ้ยนี่นมเพิ่งทำมาค่ะ
เพิ่งทำนมมาเหรอเนี่ย
เพิ่งทำนมมานี่นี่นมนี่ทำถาวรเลยนะ
ถึงว่า ทำถาวรเลยทำยังไง
นี่คิ้วก็สักถาวร
อ๋อคิ้วก็ถาวร
นี่ขอบปากก็สักถาวร
ถาวรเหมือนกันเลย
นี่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 
รอยสักเหรอจ๊ะ
เอาเกลือนนี่ นี่ก็ถาวรนะ
เกินนี่ถาวรเลยเหรอ
ไม่หายแล้วกับเจ้า
ทำไมไม่หายล่ะ
อีน้องอนุรักษ์ไว้
อ๋อชอบเป็นคนชอบ
มันเป็นยากนะกับเจ้า
ทำไมถึงเป็นยากอ่ะ
อุ้ยนี่นี่จบปริญญาโทปริญญาตรีแก่จนอายุหกสิบเจ็ดสิบไม่มีโอกาสจะเป็นเกื้อนอย่างอีน้องอะเจ้า
โอ้โหจริงเหรอเนี่ย
จ้า
แล้วทำยังไงถึงจะได้เป็นเกลื่อนล่ะ
ต้องโสโครกจริงๆกับเจ้า
โอ้โห
เอาอย่างนี้ไหม
อะยังไง
อีน้องให้โอกาสอีปี้
ให้โอกาสอะไรจ๊ะ
ถ้าอยากจะเป็นเกื้อนอีปี้มาคู่ขี่กับอีน้องสักอาทิตย์หนึ่งอีปี้เป็น
โอ้โหสกปรกไม่เอาพี่ไม่ชอบสกปรกอะน้อง
อีน้องคนแป้
อ๋อคนแพร่ภาคเหนือ
แป้เชื้อโรคไปทั่ว
เฮ้ย เป็นโรคปะเนี่ย
แต่อีป้อนนะคนอีสาน
อ๋ออ๋อพ่อนี่เป็นคนอีสาน
พ่อของขอนแก่นกับเจ้า
พ่อเป็นคนขอนแก่น
จ้าก็พูดได้สองภาษา
แสดงว่าพูดได้สองภาษา
เจ้าก็เว้าได้อยู่
ได้ได้หรือเปล่าได้จริงเปล่า
เว้าได้
แม่แม่พูดได้เปล่า
อ๋อแม่ก็เว้าได้
อ๋อแม่ก็ว่าได้แล้วน้องสาวน้องสาวพูดได้เปล่า
เว้าได้ น้องสาวก็เว้าได้
น้องสาวก็ว่าได้แล้วพ่อล่ะพ่อ
จ้ะ อ๋อพอเว้าบ่ได้
ทำไมพ่อว่าไม่ได้อ่ะ
แขนด้วนไปแล้ว
ว่าอะไรเนี่ย
เอาเว้าไม่ได้
มันเกี่ยวอะไรกับแขนด้วยนะฮะ
ตัวนี้พ่อก็ใช้แมวเว้าให้
หยาบคายน้องอย่าพูดทายอย่างนี้มันมันทะลึ่ง
พูดพูดให้พูดให้
อ๋อให้ให้แม่เนี่ยพูดแทนพ่อ
จ้า
เออเดี๋ยวนี้มันเกี่ยวอะไรกับแขนด้วนเนี่ย
อีน่ะ ก็ก็ว่าไม่ได้ก็จะว่าแขนด้วน
โธ่นี่น้องเนี่ยนี่แหละตามตำราเลยเขาบอกว่าผู้หญิงเนี่ยเนื้อนมไข่มันพี่จะเคยเจอเนี่ยเพิ่งเป็นอย่างนี้นี่เอง
จริงๆอะเจ้า
อันนี้นี่นี่นี่เดี๋ยวจะชี้ให้ดูอันนี้เนื้ออ่าอันนี้นม
นี่ อันนี้กับเจ้า อันนี้นมเจ้า
ส่วนทั้งหมดเนี่ยไข่นะ
ไข่เจ้าจ้ะ อันนี้พิเศษนะคะ
พิเศษยังไงอะ
ไข่สองลูกค่ะ
ไม่ใช่พิเศษอย่างนั้น
อาเจ้าเอออีน้องก็ทุกวันนี้ก็ยังไม่มีผัว
ยังไม่มีผัวเลยเหรอเนี่ย
กะเจ้าก็อีน้องนี่
แสดงว่าเป็นโสด
เป็นเป็นห่วงอีแม่
เป็นห่วงแม่เพราะอะไรอ่ะ
อ๋ออีแม่นี่ก็เมื่อวันก่อนนี่พาอีแม่ไปตรวจที่โรงพยาบาล
เออ
อีแม่นี่ก็เป็นความดันนะกะเจ้า
เป็นความดัน
เป็นเบาหวานด้วย
เป็นเบาหวานนี่
อีน้องก็มาคิดว่าอีน้องมีผัวมาได้
ทำไมทำไมถึงไม่มีผัวล่ะ
ก็คุณหมอเขาสั่งไว้อีแม่น้องนี่ห้ามกินของแสลงกับเจ้า
วันนี้ไม่ไม่ค่อยยิ้มนะอดิเทพอะ
มีอะไรบ้างของแสลงเนี่ย
ผักกาดดองนี่ของ
แต่เรื่องนี้เหนื่อย
ผักกาดดอง
ของหมักของดองนี่ไม่ได้
อ๋อไม่ได้เลยไม่ได้เลยของของ
หอยดองนี่ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยไม่ได้เด็ดขาด
เหล้ายาไม่ได้
โอ้ก็ไม่ได้อีก
ทุกอย่างที่หมักการดองนี่ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย
อีน้องเลยไม่มีผัว
แล้วมันเกี่ยวยังไงกับไอ้ที่ไม่มีผัวล่ะ
เอ้าถ้าอีน้องมีผัวปุ๊บแล้วแม่อีน้องก็ต้องไปเป็นดองกับแม่ผัวเขา เนี่ยมันจะแถลงกันเจ้า
เออน้องน้องน้อง น้องเข้าใจคำว่าดองผิดหรือเปล่า
มันแถลงกัน
ไอ้เกี่ยวดองกับของหมักของดองมันคนละดองกันนะ
อีป้าคุณหมอห้ามของดองอะเจ้า
มันไม่ใช่มันไม่เกี่ยวกันมันคนละดองกัน
อ๋อคนละดองอะเจ้า
เอ อ
อ๋อเอ้ยอีน้องก็ไม่ได้มาคนเดียว
ไม่ได้มาคนเดียว
อะมากับน้องสาวกับเจ้า
แล้วน้องสาวอยู่ไหนอะ
กำลังมากำลังมา
อย่าบอกว่าน้องสาวนี่ไอ้ผมสังกะตังหมาอย่างนี้ไม่เอานะ
เอาไม่ใช่สวยกว่านี้หน่อยเนี่ย
อ่าส่วนวันนี้ใช่ไหมเอาเชิญเข้ามาเลย
ฉันนึกว่าจะแต่งตัวผู้ชาย
ค่อยๆขยับ เยื้องยัง แล้วเข้า มานั่งก้ม
มองไม่เห็นแล้วไฟบัง
หน้า ยกมือขึ้นทาบกราบวันทา ภายใน อุรา ร้อนรุ่ง ถวายบังคมเพคะ พี่นพดล
เฮ้ยน้องสาวเป็นไรอ่ะ
เห็นผัวรักนั่งเคียงข้าง อยู่กับสตรีหมายเลขหนึ่งแห่งเมืองเทพราช
สุดตื้นตัน กลั้นน้ำตา นั่งนิ่งมองหน้าผัวนั้น ที่เคยสัญญา ยืนยัน รักก่อนลืมกัน เรากุ้งเขาว่า เสียทองท่วมหัว แต่ถ้าเรื่องเสี ผัวไม่ให้ หัวอก กระสับ กระส่ายมันร้อนเหมือนไฟ มาสุมเพลิดเพลินลงผิด คิดแปรผัน วิวจะพากลับบ้านนะบู
เฮ้ย อะไรเนี่ย
นี่มันอะไรกันเนี่ย
ผัวรัก
หยุดเดี๋ยวนี้นะจะบอกให้หยุดไง
กลับบ้าน สลาวดีก็ติดตามไปนะครับ
โอ้เฮ้ย
เสียทองทั่วหัวไม่ยอมเสียผัวให้ใคร คนสองเมีย กำลังเข้มข้นและสนุกสนาน
นพดลหยุดเดี๋ยวนี้นะ กลับมานี่ บอกให้หยุดไง มานี่เดี๋ยวนี้นะมันโถ่จริงบอกว่าให้
เพราะจำเมียไม่ได้ เผลอฟันเมียตัวเองไป เจ้าหนักก็ตามน้องมาแล้วครับ
รจนา รจนาเป็นอะไรมาเนี่ยน้องบอกพี่ใครทำร้ายเจ้ามา
โอ๊ย
เจ็บหรือเปล่า
พี่นพดล พี่นพดลเขาเปลี่ยนไปแล้ว เขาจำน้องไม่ได้ เขาก็เลยทำร้ายฉันมา
ไอ้นพดลทำร้ายเจ้ามาพี่บอกแล้วไงว่าตอนนี้นพดลน่ะมันมีเมียใหม่แล้วกลับบ้านไปกับพี่พี่พาเจ้ากลับบ้านเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวก่อนพี่ ที่เขาจำฉันไม่ได้ก็เพราะว่าฉันปลอมตัวไป แต่พี่ ถ้าครั้งนี้ฉันไปตามพี่นพดลกลับบ้านฉันจะไม่ปลอมตัวแล้วพี่หลบฉันไปฉันจะไปตามผัว
เดี๋ยวก่อน รจนาฟังพี่ก่อนมึงปลอมตัวไปน่ะดีแล้วครั้งนี้ถ้าหากมึงไม่ปลอมตัวไปแล้วมึงไปตามนพดลเมียใหม่มันเห็นมึงเข้ามันฆ่ามึงตายแน่ๆเลย
ยังไงฉันก็จะไปตามผัวฉัน
พี่บอกว่าไม่ต้องไปกลับบ้านไปกับพี่พี่บอกให้กลับบ้าน
พี่หลบไปสิ ฉันบอกให้หลบไป
พี่บอกให้กลับ
นิสัยอะ ตบผู้หญิงแล้วก็ชอบพาเข้าโรงแรม
เฮ้ย ไอ้ยาว นี่น้องสาวกูเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดมึงก็มีส่วนผิดด้วย
อีน้องบอกฮู
บอกฮู้อะไรแล้ว นี่มึงแต่งตัวอะไรเนี่ย
อ่ะทำไมเนี่ย
นี่เสื้อในมึงภาษาอะไรเนี่ยฮะ
อันนี้ยังอันนี้
ยังวาโก้
ยังไม่ได้เย็บนี่
ไอ้ยาว มึงนี่แหละเป็นคนพาไอ้นพดลไปขอน้องสาวกู
รู้เรื่อง
ไหนมึงบอกว่าไอ้นพดลเพื่อนรักของมึงเป็นคนดีนักดีหนาไง
มันก็ดีมันเป็นคนดีแต่มันมันดีที่เสียแล้วเอง
กูไม่รู้แหละเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดมึงก็มีส่วนผิดด้วยนับจากนี้เป็นต้นไปมึงกับกูขาดกัน
หัวแล้วหัวแล้วกูทำอะไรผิดอ่ะ ไม่รู้รู้ จะเป็นแบบนี้เหรอเฮ้ยมันบอกบอกกูไม่ได้
เดี๋ยวก่อนนี่มึงเสียใจหรือปัญญาอ่อนเนี่ยฮะ
กูเสียใจมึงด่ากูทำไมอ่ะ
กูก็ต้องด่ามึงสิกูสองคนอยู่บ้านนอกดีแล้วมึงพานพดลไปขอน้องสาวกูเป็นไงน้องสาวกูต้องเจอเรื่องแบบนี้เป็นเพราะมึงนี่แหละ
เอาไอ้นะ
ทำไม
แล้วกูจะรู้ไหมมันจะเป็นแบบเนี้ย
นับจากนี้เป็นต้นไปนะ
ว่าเนี่ย
บ้านกูมึงห้ามเข้าไปเหยียบเด็ดขาดเลย
อ่ะ
ตัดขาดกันไปเลยตายไม่ต้องมาเผาผีใครเรียกชื่อใครก่อนเป็นหมาขี้เลื้อน
ได้โอ้โธ่ไอ้หนักไอ้ ไอ้บ้า
เป็นไรเนี่ย
ไม่ต้องอะไร
ปัญญาอ่อน
คนอย่างกูอ่ะไม่ไปเยี่ยมบ้านมึงหรอกมึงจำอะไรไอ้หนัก เออหนักอ่ะ
ทำไม
หิวขี้อ่ะ
มึงเป็นไปคนเดียวเลยหมาขี้เหลือมึงไปเลย
ไปก็ได้
มึงกับกูขาดกันเลย
จำไม่เลยมึงจำไม่ให้กูเจอนะ
พาน้องสาวหนีไปอยู่ที่อื่นไม่ให้นพดลรู้ว่าอยู่ที่ไหน
ไอ้น้องเคยตัวดำดูสิมาทำกันได้ โหมันมามี เมียใหม่ สิ้นเหยื่อขาดใหญ่ใหญ่ หนุ่มสุพรรณเหยียบย่ำน้ำตาหยาดพี่จะพากลับราชบุรี
พระราชโอรส ก็ปลอมเนื้อปลอมตัวมาเพื่อจะมาพานพดล